สวัสดีครับขยี้ข่าวเด่นกับผมยุคลวิเศษสังนะครับสถานการณ์ที่รัฐสภาณขณะนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะติดตามการถ่ายทอดสดอยู่นะครับเกิดการฉีดน้ำและเริ่มเกิดการประทะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนกันแล้วนะครับนั่นเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เรามาเจอกันวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็มองให้ลึกถึงสถานการณ์ในครั้งนี้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมจะสามารถได้รับ คำตอบตามข้อเรียกร้องของเขาหรือเปล่านั่นก็คือการผ่านวาระรับหลักการหรือว่าวาระที่1ร่างญัตติของกลุ่มไอลอว์นะฮะคุณผู้ชมครับเราไปดูภาพกันก่อนข่าวแรกเราไปดูภาพกันก่อนไปดูตั้งแต่ช่วง สายๆประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับกลุ่มไทยภักดีนำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมและก็มวลชนจำนวนหนึ่งนะครับที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับเขาเดินทางไปที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาซึ่งตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยนะครับก็ให้เดินทางเข้าไปเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้สกัดกั้นหรือว่าขัดขวางอะไรนะครับเหลืองเดินไปฉลุยเจอสสเจี๊ยบถ่ายคลิปด่าลั่นจำหน้าได้นะครับขอดูภาพก่อนนะ แต่ขอดูภาพของกลุ่มไทยภักดีของ เนี่ยหมอวรงค์นะคุณผู้ชมครับ นี่ก็ไปทีนี้เนี่ยเขาก็ไปใส่เสื้อสีขาวแต่ก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะนี่ครับ คือตอนนี้ที่สภาเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายของไทยภักดีเป็นฝ่ายของเหลืองเนี่ยนะครับวันนี้ค่อนข้างสเปะสปะนิดนึงสเปะสปะตรงที่ว่า มันมีกลุ่มคนเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับไปที่สภาเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปร่วมกับไทยภักดี ถึงเวลามีคนไปสัมภาษณ์บางคนก็บอกว่ามาจากหลักสี่เป็นคนเสื้อเหลืองที่มาจากหลักสี่นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ประกาศว่าจะปักหลักอยู่ที่อาคารรัฐสภาเพราะว่ากลุ่มไทยภักดีก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ปักหลัก เขาบอกว่าเขาไปทำกิจกรรม9 โมง 11 โมงเที่ยงหนึ่งเขาก็กลับนะเพราะนั้นเนี่ยต้องจับตาดูมวลชนเสื้อเหลืองด้วยนะครับ มีจำนวนหนึ่งที่ต้องการอยู่ที่สภา แม้ว่ารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มราษฎรเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ที่สภาและเขาใช้คำว่าล้อมนะและเขาก็จะอยู่กันแบบทั้งวันทั้งคืนตลอด2 วันอันนี้น่าเป็นห่วงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับกลุ่มไทยภักดีบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยู่นะเราจะไม่เผชิญหน้าแต่เอาไปเอามามีคนใส่เสื้อเหลืองกลุ่มไหนก็ไม่รู้ มาปักหลักอยู่มันก็น่าเป็นห่วงว่าจะเกิดการเผชิญหน้ากันนะครับอย่างวันนี้เนี่ยมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่คุณอมรัตน์ โชคประมิตรกุลหรือว่าสสเจี๊ยบเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาขับรถเข้ามาในสภาก็คือจะไปร่วมประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายติการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่แหละ ปรากฏว่าพอสสเจี๊ยบขับรถผ่านผู้ชุมนุมกลุ่มเสื้อเหลืองก็เปิดกระจกแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งนะครับจำสสเจี๊ยบหรือว่าคุณอมรัตน์ได้ก็เลยมีการตะโกนเรียกชื่อแล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วก็ไปฟังคลิปกันสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับลองดูฮะ มาดูข่าวต่อไปนะครับอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือเพื่อไทยชักแหยงแยง ร่างไอลอวันล้มล้างแบบปี 56 หมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ในกระแสของกลุ่มราษฎรไม่ว่าจะเป็นเพจเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมปิยบุตรหรือว่าเพนกวินเนี่ยนะครับออกมาต้องใช้คำว่าบวยเลยนะเพนกวินบอกว่าผิดหวังเพื่อไทยปิยบุตรถึงขนาดเขียนจดหมายด่วนถึงพรรคเพื่อไทยนะครับมีข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่ายิ่งยอมเขาเขายิ่งบทขยี้ แล้วก็พยายามบอกว่าพรรคเพื่อไทยอย่ากลัวพรรคเพื่อไทยอย่ากลัวหมายความว่ายังไงครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยที่ผมอ่านข่าวคุณผู้ชมฟังนะครับพรรคเพื่อไทยพร้อมกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขามีมติร่วมกัน ว่าจะรับหลักการทั้ง7ญัตติซึ่งรวมไปถึงร่างของไอลอว์ด้วยนะ นั่นคือท่าทีของเพื่อไทยเมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่าพอเพื่อไทยไปประชุมในพรรคเนี่ย เพื่อไทยกลับลังเลฮะ ว่าจะรับร่างของไอลอว์หรือเปล่า เพื่อไทยกลับลังเลก็เลยทำให้ปิยบุตรก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยอย่ากลัวสิเพนกวินก็บอกให้ทำแบบนี้ผิดหวังนะ คือคะแนนเสียงในสภาเนี่ยนะคุณผู้ชมครับคะแนนเสียงในสภาเนี่ย ถ้าพรรคฝ่ายค้านรวมกันเนี่ย ยังไงก็ไม่พอนะครับ ยังไงก็ไม่พอแต่ถ้าเสียเพื่อไทยไปอีกเนี่ยนะครับร่างของไอลอว์จบเฮ อันนี้เอาความจริงมาพูดกัน ร่างของไอลอว์จบเฮแล้วก็ไม่ได้สนใจมวลชนเลยนะครับว่ามวลชนจะมากันกี่มากน้อยจะล้อมสภาทางบกทางน้ำทางอากาศ คุณสุทินคลังแสงเนี่ยเป็นสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานวิปฝ่ายค้าน บอกนะครับว่า กรณีที่มีมติให้รับหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง7ฉบับแต่พอไปประชุมพรรคเพื่อไทยกับสสหลายคนกลับแสดงความกังวลเนื่องจากมีประสบการณ์สมัยปี 56 ที่เคยเสนอร่างรัฐธรรมนูญแล้วมีผู้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นการล้มล้างการปกครองทำให้สสหลายคนขอรอฟังคำอธิบายร่างของไอลอว์ก่อนว่าจะตีความเป็นการแก้ทั้งฉบับหรือไม่ถ้าไม่ใช่การแก้ทั้งฉบับก็คงลงมติรับหลักการโดยเหตุผลที่มีการตั้งข้อสังเกตเนื่องจากร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลที่เสนอให้ตั้งสสรนั้นมีการยกเว้นหมวดที่1และหมวดที่2แต่ไอลอว์ไม่มีการยกเว้นก็อาจจะตีความได้นอกจากนี้ยังต้องพิจารณาหลักการ11ข้อในร่างของไอลอว์ด้วยว่าเมื่อเข้าสู่ชั้นคณะกรรมาธิการจะปรับได้หรือไม่เพราะตอนนี้มีหลายความคิดเห็นซึ่งนานๆทีจะมีร่างของประชาชนเข้ามาก็อยากพิจารณาเพราะเราเป็นห่วงความรู้สึกของประชาชนที่เข้าชื่อกันมาแต่เหตุการณ์ปี 56 ยังตามหลอกหลอนถึงทุกวันนี้ดังนั้นสสก็ต้องหาทางออกให้ได้ก่อนแต่ยังไม่ปฏิเสธร่างของไอลอว์ก็เป็นท่าทีที่เปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้มวลชนเนี่ยหลายคนผิดหวังหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นเพนกวินหรือแม้กระทั่งปิยบุตรที่บอกว่าเข้าใจดีนะพรรคเพื่อไทยเนี่ย แต่ขอบอกพรรคเพื่อไทยว่ายิ่งถอยเขายิ่งบทขยี้ ยิ่งกลัวยิ่งแพ้อะไรประมาณแบบนั้นเนี่ยนะครับก็ปลุกให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยฮึกเหิมขึ้นสู้กันสักหน่อย โอ้โหสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วนะฮะสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็ว คือวันนี้เนี่ยต้องดูหนักๆเลยนะ ว่า พลังของมวลชนเนี่ยที่บอกว่าจะมีทั้งอากาศทั้งน้ำมีเรือเป็ดน้ำเนี่ยนะครับหรือว่าบนบกเนี่ยนะ มันจะมากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมอันนี้ต้องเป็นสาระสำคัญนะ เพราะ 2-3 วันมาเนี่ยนายกอารมณ์ดี คุณผู้ชมเข้าใจผมพูดไหมคือแกยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติแกต้องได้รับรายงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คนเป็นนายกเนี่ยเขาไม่ได้มาทำงานนู่นนี่นั่นเองหรอกครับเขาก็จะมีฝ่ายความมั่นคงมีฝ่ายข่าวกรองนู่นนี่นั่นเนี่ยไปหาข้อมูลมาให้แล้วแกอารมณ์ดีทั้งที่สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างน่าสิ่วน่าขวานนะครับ และจู่ๆเพียงข้ามคืนพรรคเพื่อไทยก็ ชักลาลาลาลังชักลังเล เอาว่าง่ายๆถ้าพรรคเพื่อไทยถอนอีกพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับโหจบแบบ 1,000% เลยอะ จบแบบ 1,000% แล้วมวลชนล่ะจะขนาดไหนยังไงมาดูครับข่าวต่อไปประกาศขอแรงอานนท์ปลุกราษฎรเดิมพันข้อ2มันต่อเนื่องกันจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี่แหละ วันนี้เนี่ยนะจุดชี้ชะตาจุดชี้ขาดกลุ่มราษฎรเนี่ยนะครับก็คือมวลชนและกำลังเลยนะ กำลังในที่นี้ไม่ใช่กำลังไปใช้ความรุนแรงนู่นนี่นั่นนะแต่เป็นพลังที่มันต้องมืดฟ้ามัวดินจริงๆอ่ะ ถึงจะเขย่าสภาได้อะครับ นะคือถ้ามากันไม่ถึงปริมาณที่ ต้องการเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะโอ้โหในสภาก็จะ เขาก็จะ รู้สึกว่ามากันเท่านี้เองทำกันได้เท่านี้เองเรื่องอะไรเขาจะรับร่างของไอลอว์ให้นึกออกไหมฮะนี่เป็นสถานการณ์ที่เป็นการประเมินกันแบบนาทีต่อนาที วิเคราะห์เช้าอย่างหนึ่งบ่ายอาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับสถานการณ์ ขนาดเมื่อวานนี้เพื่อไทยบอกจะรับทั้ง7 ญัตติมาถึงวันนี้เอ้าเปลี่ยนซะอย่างนั้น นะครับแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเมื่อวานมีอยู่จริงเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอานนท์นำพานะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้ต้องขอแรงทุกคนที่ออกมาจริงๆครับ ข้อเรียกร้องข้อ2ก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะของพวกเราจะเป็นจริงหรือไม่อยู่ที่วันนี้ครับ และบอกว่าวันนี้ใช้สันติในการชุมนุมนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยยอดรักและตามด้วยสายันครับก็เล่นมุกนิดหน่อย ล่าสุดเนี่ยอานนท์ก็โพสต์รัวๆเลยนะบอกวันนี้พร้อมบวก คือจะว่าไปนะครับบวกนั้นเป็นภาษาวัยรุ่นบวกก็คือปะทะ บวกคือปะทะนะครับคุณผู้ชมครับ คือไม่ต้องคิดมากเลยนะ เวลาวัยรุ่นเขาพูดกันเนี่ยวันนี้พร้อมบวกไหมบวกก็คือพร้อมมีเรื่องอ่ะ พร้อมปะทะ นะแต่คุณอานนท์บอกว่าอยากให้ใช้สันติแต่คุณอานนท์ก็ใช้ศัพท์ว่าเป็นบวก พร้อมบวก ถึงขนาดประกาศขอแรงเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันต้องนาทีต่อนาทีเพราะปัจจุบันนี้มันเป็นการสื่อสารผ่านโลกโซเชียลมีเดีย คนก็ดูถ่ายทอดสดคนก็ดูทีวีอยู่มันก้ำกึ่งอะว่าคนจะลุกออกจากบ้านไปชุมนุมหรือเปล่า คือถ้าไปเนี่ยมันก็ไปไงมันก็เยอะแต่ถ้าพอไม่ไปปุ๊บเนี่ย มันก็ อย่างที่ผมพูดว่าร่างของไอลอว์โอกาสที่จะผ่านเนี่ยยาก นะยากสถานการณ์ต้องประเมินนาทีต่อนาที ส่วนใหญ่การชุมนุมในลักษณะนี้เนี่ยมักจะไปกันช่วงเย็นๆน่ะ หัวค่ำเป็นต้นไป วัดใจกันตอนนั้นแหละครับ6 โมงทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยแถวๆนั้นนะครับคุณผู้ชมครับว่ามันจะขนาดไหนอย่างไรแต่ก็น่าเป็นห่วงนะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นว่า มีเสื้อเหลืองเนี่ยปักหลักรออยู่ด้วยเกรงว่าจะกระทบกระทั่งกันหรือเปล่านะฮะ คั่นอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะไปดูคุณมนชีพ ศิวะสินางกูลหรือว่าครูเป็ดฮะคุณผู้ชมครับ ตามข่าวบอกว่าเขาเป็นศิลปินผู้คร่ำวอดในวงการดนตรี และเทียบประสบการณ์ของตนเองในการทำรายการ Academy Fantasia หรือว่าบ้าน AF ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทันหรือเปล่าแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับม็อบ แกนนำม็อบอ่ะเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเตือนแกนนำม็อบเหมือนบ้าน AF สักวันจะเป็นคนธรรมดา คือครูเป็ดเนี่ยพยายามจะออกมาสอนออกมาเตือนม็อบว่าเนี่ยคุณดู AF สิ ครั้งหนึ่งเขาก็เด่นก็ดังมีแต่คนสนใจมีนู่นมีนั่นเข้ามาเยอะไปหมดแต่วันหนึ่งพอกระแสมันหมดเขากลายเป็นคนธรรมดาเขาก็ไม่ได้เด่นได้ดังอะไรก็ต้องทำมาหากินตามปกติ ก็พูดถึงแกนนำเหมือนกันว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยคุณเด่นคุณดังนู่นนี่นั่นนะมีอะไรต่อมีอะไรเข้ามาผู้คนมาห้อมล้อมสรรเสริญเยินยอเมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายคุณจะกลายเป็นคนธรรมดา แต่เป็นคนธรรมดาที่มีคดีความเป็นจำนวนมากอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้เป็นครูเป็ดหรือว่านายมนชีพเป็นคนพูดเขาพูดตอนหนึ่งเลยนะครับว่า หลายคนเป็นผู้นำเพื่อนๆด้วยการคิดคำคมๆเหยียดแซะจนเป็นที่นิยมของวัยรุ่น หลายคนมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากด้วยพฤติกรรมที่ดูท้าทายไม่หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้นแต่วันหนึ่งบรรยากาศแบบนี้มันจะเลิกลา เหมือนเวที AF น้องๆหลายๆคนต้องกลับมาสู่สถานการณ์เป็นคนปกติเหมือนเดิมต้องเรียนหนังสือให้จบต้องหางานทำถ้าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ต้องช่วยเหลือตนเองแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากเวที AF คือสมัยนี้มันมีร่องรอยทางดิจิตอล สิ่งนี้มันจะ เป็นเรื่องลบคอยตามหลอกหลอนบั่นทอนหรือเป็นเรื่องบวกตามส่งเสริมให้น้องต้องชั่งใจเอาเองแต่ขอพูดในฐานะคนที่โตกว่าว่าไม่น่าชอบใจนักหรอกถ้าเด็กคนหนึ่งมาสมัครงานแล้วเห็นประวัติว่าเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนไม่เคารพกฎเกณฑ์ของสังคมเป็นคนที่ชอบนำคนอื่นให้แหกคอก เพราะเข้ามาแล้วอาจจะทำให้องค์กรวุ่นวายในบรรยากาศของม็อบของน้องอาจจะเป็นคนดังอาจจะมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากมายแต่เมื่อสถานการณ์คลี่คลายน้องจะต้องกลับมาเป็นคนธรรมดาสามัญที่ต้องดูแลตัวเองอย่าให้การกระทำในวันนี้ทำตัวเองให้ต้องเสียใจในวันหน้าปรารถนาดีนะครับ ก็ทัวร์ลงนะครับโพสต์แบบนี้นะยุคนี้สมัยนี้นะครับครูเป็ดก็พลีชีพว่ากันง่ายๆนะครับไม่รู้ล่ะว่าเจตนาเนี่ยนะครับมีความหวังดีอยากเตือนสติกันมากน้อยขนาดไหนแต่สุดท้ายทัวร์ก็ลง นะ ยุคทัวร์ลงนะยุคการท่องเที่ยวช่วงนี้นะครับทัวร์ทำงานหนักคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นจะโพสต์อะไรก็นึกถึงการท่องเที่ยวไว้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ มาต่ออีกเรื่องหนึ่งมาที่เรื่องเศรษฐกิจหน่อยช่วงนี้ผมอยากพูดเยอะๆเมื่อวานนี้นะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์พร้อมกับภาพเดี๋ยวไปดูภาพนะครับเป็นการลงนามความร่วมมือด้านการเงินระหว่างกระทรวงการคลังและธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB เป็นสัญญาเงินกู้กับ ADB เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด -19 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 46,500 ล้านบาทเป็นการกู้เงินภายใต้กรอบพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาท เพื่อเป็นการกระจายแหล่งเงินกู้ออกไปต่างประเทศด้วยวัตถุประสงค์ก็คือเอามาสนับสนุนการแพทย์การสาธารณสุขช่วยเหลือประชาชนได้รับผลกระทบแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะ หลายคนเห็นข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกไอ้กู้อีกแล้วเหรอไอ้ลูกช่างกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานี่ฉายาเขาตั้งกันในสภากู้อีกแล้วเหรอกู้อีกแล้วเหรอนะครับ เวลาดูข่าวเนี่ยเอามันไม่ได้นะครับต้องเอาความเข้าใจ เงินกู้เนี่ยรัฐบาลตอนเจอโควิดเนี่ยเขาประกาศกู้เงิน1ล้านล้านนะ เขาออกพรกกู้เงิน1ล้านล้านแต่เขาไม่ได้กู้ทีเดียวหมด คุณผู้ชมเข้าใจนะฮะ เขาออกเป็นแพ็กเกจไว้ก่อนให้เขาพร้อมกู้ว่าง่ายๆถึงเวลาเขาก็จะกู้ทีนี้แหละครับแสนล้าน200,000 ล้าน40,000 ล้าน50,000 ล้าน ตอนนี้เนี่ยนะครับ เงินกู้ล้านล้านเนี่ยมันหมดไปกับการแจก 5,000 นะคุณผู้ชมจำได้ไหมไอ้แจก 5,000 15,000 เนี่ยอันนั้นหมดไปประมาณ600,000 ล้านนะพูดกันแบบตัวเลขกลมๆเลยนะรวมโครงการอื่นนิดๆหน่อยๆเราเหลือเงินกู้ฟื้นฟูอีกเท่าไหร่400,000 อีก400,000 ล้านใช้ไปแล้วเนี่ย200,000 เท่ากับว่าตอนนี้เราใช้เงินกู้ไปแล้วเนี่ยประมาณ 7-8 แสนล้านยังเหลืออีกประมาณนี่แหละ 2-3 แสนล้าน อันนี้ก็เป็นการกู้ในกรอบนั้น เป็นการกู้ในกรอบนั้นที่ผ่านมาใช้วิธีการกู้ในประเทศซะเยอะกู้ในประเทศหมายความว่าไงออกพันธบัตรให้คนมีตังค์ไปซื้อพันธบัตรแล้วรัฐก็จ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับคนที่มาซื้อเขาเรียกว่าเป็นการกู้ในประเทศทีนี้กระทรวงการคลังต้องการให้มัน balance ก็เลยไปกู้จากต่างประเทศมา balance กันด้วยโอเคนะฮะจะได้เข้าใจตรงนี้ก่อนแต่ทีนี้เนี่ยเราใช้หัวข้อว่ากู้อีก 4.6 หมื่นล้านรอบนี้เจ้าหนี้เป็นต่างชาติคนละครึ่งเฟส 2เตรียมเฮ ชัดเจนครับคน happy คนรักรัฐบาลใจจะขาดเพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะฮะ คนละครึ่งเนี่ยนะฮะ รัฐบาลเองก็จะออกเฟส 2เป็นของขวัญปีใหม่ เมื่อวานนี้ผมพูดไปก็มีคนมาว่าผมว่าเอ้ผมเนี่ยแซะรัฐบาลนะ ไม่ได้แซะหรอกครับผมต้องการเตือนสติทุกคน คุณเห็นอะไรไหม กู้มา 46,000 ล้านเนี่ย คุณรู้ไหมว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยที่รัฐเอาเงินมาแจกเนี่ย ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็คือ10ล้านคนคนละ 3,000 เอา10ล้านคูณ 3,000 ก็ 30,000 ล้าน 30,000 ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกับ 46,000 ล้านนี่แหละ เงินที่เอามาใช้ในโครงการคนละครึ่งคือเงินกู้นะครับ คือเงินกู้ รัฐ มีความเก่งอันนี้ต้องชมหน่อยในการคิดค้นวิธีการ ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับ ผู้มีรายได้น้อยและ ร้านค้าร้านยิบร้านย่อยต่างๆอันนี้ต้องชมเขาว่าเขาคิดได้ดีแต่ก็เป็นการสรุปบทเรียนนะครับเขาไม่ใช่อัจฉริยะมาจากไหนที่จู่ๆเราคิดได้เขาสรุปบทเรียนมาตั้งแต่โครงการชิมช็อปใช้ที่เคยมีปัญหามาแล้ว นะที่คนแห่ไปเข้าห้างกันหมด รัฐควรได้รับคำชื่นชมในการสรุปบทเรียนแต่สุดท้ายที่มาก็เกิดมาจากเงินกู้ จะได้เข้าใจกันเอาไว้ ไอ้ที่น่าดีใจก็คือคุณอาคมเนี่ยบอกว่าในไตรมาส 3นะครับเศรษฐกิจไทย ติดลบ 6.4 นะ จากเดิมที่คาดการว่าจะติดลบ 7.5 และคิดว่าจะกลับมาเป็นบวกที่ 4% ในปี 64 ก็อยู่ที่โควิดเลยครับล้วนๆตอนนี้ทุกคนเชื่อมั่นนะว่าถ้าโลกใบนี้โควิดจัดการได้เบ็ดเสร็จ นักท่องเที่ยวทั่วทั้งโลกอยากมาประเทศไทยมากๆมากๆนะครับเพราะในช่วงที่หยุดไปปี 2 ปีเนี่ยโอ้โหแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของบ้านเราเนี่ยนะครับมันได้ลืมตาอ้าปากมันได้หายใจหายคอนะครับเชื่อว่าหลายคนคงอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องฟันฝ่าออกไปให้ได้นะครับปิดท้ายรายการนี้ปิดท้ายรายการในวันนี้มาดูเนี่ยฮะกฎใหม่ค่าสัมภาระขึ้นแท็กซี่เจอบวกเพิ่มสูงสุดเป็นร้อยคุณผู้ชมรู้ยังว่าขึ้นแท็กซี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมมีสัมภาระเพิ่มเนี่ยนะอาจจะโดนแท็กซี่เรียกเก็บเงินเพิ่มจากค่ามิเตอร์นะ คุณผู้ชมรู้แล้วหรือยัง รู้แล้วหรือยังเดี๋ยวจะได้ไม่ไปมีปัญหาไปมีเรื่องตบตีกันนะบอกเอ้ยเก็บอะไรเนี่ยนะครับ มาดูฮะเพราะประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาการประกาศในราชกิจจานุเบกษานั่นหมายความว่ามีผลใช้บังคับแล้ว คนทั้งประเทศมีสิทธิ์ต้องรู้แล้วนะครับเป็นประกาศจากกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน7คนหรือที่เรียกง่ายๆว่าแท็กซี่มิเตอร์ซึ่งจดทะเบียนในเขตกรุงเทพนะโดยที่เป็นการแก้ไขปรับปรุงอัตราค่าบริการอื่นให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นซึ่งมีการปรับค่าบริการอื่น เป็นกรณีพิเศษดังนี้ ฟังนะฮะ 1การจ้างหมายถึงเราขึ้นรถแท็กซี่ ที่มีการบรรทุกสัมภาระเหมือนกับเราเอากระเป๋าไปด้วยซึ่งกระเป๋ามีขนาดความกว้างยาวหรือว่าความสูงด้านหนึ่งด้านใดนะเกิน26นิ้ว26นิ้วก็2ไม้บรรทัดนิดๆอ่ะไม้บรรทัดหนึ่งก็12นิ้ว26นิ้วก็2ไม้บรรทัดบวกกับอีก2นิ้วนิดเดียวเองนะครับ ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน20บาทมันเก็บ20อยู่แล้วคุณอย่าไปเรียกว่าไม่เกินนะครับก็จะเก็บ2บาทหรือเป็นไปไม่ได้เวลาเขียนกฎอะไรเนี่ยมันก็ เอาให้ชัดไปเลยมันจะมีแท็กซี่คนไหนคุณผู้ชมครับเขาบอกไม่เกิน20นะผมเก็บบาทหนึ่งเงี้ยมันเห็นไหม เก็บ20อยู่แล้วนะครับ2เขาบอกว่าการจ้างในลักษณะเดียวกันเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งไม่เกิน26นิ้วเกินกว่า2ชิ้น ให้เรียกเก็บค่าบริการตั้งแต่ชิ้นที่3ขึ้นไปในอัตราชิ้นละไม่เกิน20บาททั้งนี้ไม่นับรวมกับสัมภาระข้อที่1เขียนก็เข้าใจนะฮะแต่อธิบายค่อนข้างยากเดี๋ยวแท็กซี่มันจะอธิบายผู้โดยสารไงเนี่ย คือ ถ้าผมฟังตามนี้นะ ชิ้นที่2ไม่เก็บ คุณผู้ชมเข้าใจไหม ชิ้นแรกเนี่ยเก็บ20นะกว้างยาวด้านใดด้านหนึ่งเกิน26นิ้วนะชิ้นแรกเก็บ20ชิ้นต่อไปเนี่ยให้เก็บตั้งแต่ชิ้นที่3ขึ้นไป งงหมายเลยนะคุณผู้ชมครับคือหมายว่าไงชิ้นแรกเก็บ20ชิ้น2ไม่ต้องเก็บ แล้วไปเก็บชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5ได้ไปทำไปด้วยเหตุผลอะไรคุณผู้ชมครับ3การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นอุปกรณ์กีฬาเนี่ยพวกถุงกอล์ฟรถจักรยานยนต์วินเซิร์ฟเครื่องดนตรีที่มีขนาดตั้งแต่50นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บในอัตราชิ้นละไม่เกิน100โอ้โหเล่น100เลยนะ นี่ถ้าใครเอาถุงกอล์ฟขึ้น เขาบอกว่าถ้ารถจักรยานด้วยนะ รถจักรยานด้วยแบบยัดเข้าไปอะแบบไทยช่วยไทยอะคนไทยมีน้ำใจอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเจอเก็บ100นะครับ4การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นสิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่บรรจุกล่อง และที่ไม่ได้มีการบรรจุกล่องแต่มีการมัดรวมเป็นหีบห่อซึ่งมีขนาดตั้งแต่50นิ้วขึ้นไป ก็100คือพูดง่ายๆของอ่ะที่มัน ประมาณ50นิ้วอ่ะเขาเก็บ100ของประมาณ26นิ้วเนี่ยเขาเก็บไม่เกิน20แล้วของ30นิ้วเนี่ยเก็บกี่บาท คุณผู้ชมครับ มันเขียนมาเท่านี้ แต่เอาแบบนี้ก่อนที่ผมจะมาพูดในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกละเหี่ยใจนะเข้าใจพี่น้องแท็กซี่ทุกคนว่าอยากมีรายได้เพิ่มผมเข้าใจ ทุกคนเห็นใจกันหมด แต่คุณรู้ไหมทันทีที่ประกาศนี้ออกมาเนี่ยชาวบ้านเขาพูดว่ายังไง เขาจะหนีไปขึ้นแกร็บ เขาจะหนีไปขึ้นแกร็บ เขาไม่ขึ้นหรอกป้ายเหลืองแบบเนี้ย เอาใครจะมาอยากจ่ายคุณผู้ชมครับผมยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้เนี่ยอยากยกจักรยานเนี่ยขึ้นรถแท็กซี่ จะไปทำธุระจะไปปั่นจักรยานที่ไหนก็ไม่รู้ มีจักรยานอยู่คันหนึ่งเจอประกาศนี้เข้าไปต้องจ่ายเพิ่มอีก100นะ เรียกแท็กซี่ หรือว่ายกจักรยานไปคือรอรถแท็กซี่แท็กซี่เก็บมิเตอร์200เรียกเก็บค่าจักรยานอีก100เป็น300อย่างเงี้ย เขาโทรเรียกแก๊ปดูเอ้าแก๊ปจ่ายแค่250เองนี่ มันก็มีแต่คนโง่นั่นแหละครับจะขึ้นแท็กซี่เนี่ยผมพูดจริงนะ เอาจริง นะเพราะนั้นเนี่ยประกาศแบบนี้ออกมายิ่งทำให้คนหนีไปขึ้นแก๊ปกันหมด แท็กซี่ที่พยายามโวยวายโอ้โหแก๊ปบางคันเนี่ยไม่ถูกกฎหมายนู่นนี่นั่นเนี่ย ปัญหามันเกิดทันทีนะ เหรอ ของประมาณนี้นะครับ2ไม้บรรทัดอ่ะ ความยาวหรือกว้างด้านหนึ่งด้านใดเท่านี้เองนะครับ ต้องจ่ายเพิ่มอีก20 บาทอ่ะ จากที่เมื่อก่อนไม่เคยจ่าย เอาอีกหน่อยแล้วสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ยแท็กซี่มาวัดก่อนมาวัดก่อนหรือยังไง หิ้วไปซื้อของในห้างเอาถุงหิ้วมาวัดก่อนมาวัดก่อน ลำบากนะครับแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเนี่ย ระวังคนจะไม่ขึ้นแท็กซี่เอานะทำแบบนี้เนี่ย แทนที่จะเป็นผลดีกับแท็กซี่นะดีไม่ดีจะเป็นผลเสีย นะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ